นี่เป็นวันแรก
สวัสดีค่ะ นี่เป็นทริปแรกวันแรกที่โอเดสซาหรือทะเลดำประเทศ Ukraine นะคะ
That way.
อ๋อ see
But we can see
เราจะมีคลิปสั้นๆ
from upstairs also the sea.
ให้ทุกคน ได้ชมกันประมาณสิบกว่านาที
อ่าฮะ
This is like a business street of Deribasivska Vulica.
อ่าฮะ เรามีไกด์ที่ดี
Vulica Deribasivska. This our our hotel is located in this. And this is uh, Pushkin. Yeah, Pushkin was a Russian Russian poet, very famous. Yeah. Okay, we go over.
โอ้ ถนนสวยมากเลยค่ะ
This is like a park.
Yeah ถนนสวยมากค่ะ
Park Street.
เป็น เป็นต้นไม้ใหญ่
Pushkinska Ulica.
โอเค
Okay, you can see, I think
<laughs>
this is like, I think people touch good, good luck.
โอเค ถ้าถ้าเรา ถ้าเราจับตรงนี้เขาจะมีความเชื่อว่าจะทำให้โชคดี โอเค Good luck good luck for me.
Good luck for you.
โอเค
ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านั่นคือโอเปร่านะคะ โอเปร่าก็คือโรงละครนะคะ ประเทศแถบนี้เขาชอบมีโอเปร่ากันค่ะ เหมือนประเทศรัสเซียจะมีโอเปร่าใหญ่โตเลยล่ะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอเปร่าของเขานี่คือ city tour นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสอบถามราคาและการให้บริการของเขาดูซิว่าพรุ่งนี้สมควรที่จะใช้บริการ city tour ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ดูสภาพอากาศแล้วเหมือนฝนจะตกนะคะ เราเลยอยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้บริการ city tour
เราเราได้กลิ่นทะเลมา
So five hundred, five hundred for, for one person and two and a half hours. It's, it's a long.
How many dog?
One hour
อือฮึ
Finland
ที่เรามองเห็นนั้นคือทะเลดำหรือท่าเรือค่ะ ท่าเรือโอเดสซาที่เราจะเดินไปนะคะ ที่เรามองเห็นไกลๆนั้นค่ะ ถึงแล้วค่ะท่าเรือ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ วันนี้ขอพาเดินดูสักเล็กน้อยก่อนค่ะ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย ขากลับก็อยากจะลองขึ้นรถกระเช้าดูค่ะ รถกระเช้าเสียค่าบริการ ห้าร้อย เงิน Ukraine นะคะ สองคน เป็นระยะสั้นๆค่ะ แต่เราแค่อยากจะลองดูค่ะ คุณสามีอยากจะโชว์บัตรโดยสารขึ้นรถกระเช้าค่ะ
Funicular up.
รถกระเช้า
So here are the Potemkin uh, stairs. You have to check that from that film. Then you went down.
โอเค
Ah, you for we forget to take picture from downstairs.
I take one.
Ah, you take, okay, you are.
รถกระเช้าสำหรับคนที่คนแก่เมื่อยขาที่จะเดินขึ้น กำลังขึ้นไปนะคะ ช้าๆ ช้าๆ
I think this is the Richard, oh, is it Catherine? Yeah, yeah. Catherine, Catherine the Second.
Where?
Rus- Russian, Russian Tsaritsa.
You mean this?
Yeah, yeah. Emperor, Empress, Empress of Russia, Catherine the Great.
Okay.
She was a German princess and she became, I think maybe killed husband and became in power. Yeah.
ฆ่าสามีตัวเองเพื่อให้ตัวเองขึ้นเป็นใหญ่
Yeah.
นี่มันมีอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่แต่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่ความเขาเรียกกิเลส
Yeah, I think killed husband.
กิเลสของมนุษย์ เพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเอง ฆ่าสามีตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเอง
Yeah.
became to
Originally she was a German princess,
อ่า
and, and actually Russian Empire enlarged very much when she was in power.
เขาเป็น
So she was very powerful, powerful em- empress. Yeah. Yekaterina Staraya. This is in old Russian name.
โอเค
นี่เป็นวันเสาร์นะคะ จะมีการถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันอ่า เป็นวัน holiday จริงๆของเรานะคะ วันที่สองในโอเดสซา เป็นวันที่สองของเรา ว่าแต่ว่าอากาศไม่ดี ฝนตกนิดหน่อยนะคะ เรามีอ่า city tour คันเล็กๆ น่ารักน่ารัก
Mm. City tour around Odessa.
city tour จะพาเราไปทั่วๆที่โอเดสซาสำหรับวันอากาศหมองๆ
และแล้วเราก็ถึงทะเลดำค่ะ ด้วยอากาศที่ไม่ดีค่ะ ลมแรง คลื่นคลื่นสูงมากเลยค่ะ แล้วก็ฝนตกตลอดเวลาเลย แต่ว่าก็อยากลงมาถ่ายรูปเนาะ เก็บภาพสักเล็กน้อยค่ะ
ของเราแล้วนะคะ สวัสดีเช้าวันที่สิบเก้า เราจะไปล่องเรือ ที่จะไปทะเลดำ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่จะบินกลับไปที่กรุงเคียฟ วันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวัน เป็นทริป ทริปสุดท้ายของเรา ท่าเรือโอเดสซา ก่อนขึ้นโอเดสซา ก่อนเราจะขึ้นเรือนะคะ ตัวอะไรนี่ค่ะ มันคือแมงกะพรุนเห็นไหม เห็นแมงกะพรุนไหมทุกคน เยอะมากเลยเห็นไหมคะ
Fish.
แมงกะพรุน
Jellyfish.
แมงกะพรุน มันคือแมงกะพรุน
I think we don't have to go jellyfish museum. We have enough.
No, you can see how how amazing,
Yeah, and living, they are, they are here.
amazing.
Amazing.
Yes, this is amazing. I have never seen before. Look. Oh my god. Oh my god. แมงกะพรุนตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย สวยมากค่ะ สวยมากอยู่ในทะเลดำ เต็มน้ำเลยค่ะพี่น้อง
Глубоко для зайчика. Красный корабль?
ความสมบูรณ์ของทะเลดำ ความสมบูรณ์จริงๆ
Смотрите, фиолетовый
Mm-hmm.
А,
Mm?
ตอนนี้เรือเรากำลังจะออกแล้วนะ เรือจะออกแล้วค่ะ
I put Odessa up.
Yeah.
ที่เรามองเห็นแต่ไกลนะคะ ที่ซูมไปให้ดูนั่นคือ ชายหาดของเขาอะค่ะ หาดทะเลดำที่มีนักท่องเที่ยวมาพัก แล้วก็จะมีที่พักก็เป็นแบบรีสอร์ท เป็นบังกะโล เป็นโรงแรมอะค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เดินตรงหาดนะคะ เลยไม่สามารถอธิบายได้ เรือล่องอยู่กลางทะเล แล้วก็ซูมภาพไปให้เห็นค่ะ ว่าหาดเขาจะเป็นประมาณนี้ ก็มีคนเล่นน้ำค่ะ แต่น้ำก็ค่อนข้างจะเย็นนิดนึง ผิดกับทะเลไทยนะคะ ตอนนี้เรือของเรากำลังขยับเข้าฝั่งแล้วค่ะ เราจะกลับเข้าฝั่งนะคะ หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปสนามบินค่ะ และกลับบ้านค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับ ขอถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับสะพานนี้นะคะ เพราะเป็นแลนด์มาร์คของโอโดซาหรือทะเลดำค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ